ก็โฟกัส คัดดีสัตว์ นี่ สามร้อย สามร้อยหนึ่งซับ สามร้อยหนึ่งคนเหรอ โฟกัสนานมาก อืม ไม่ได้ดูนานแล้วเนี่ย ช่องธนภูมิ ซี เอส ไม่ได้ดูนานแล้วผม ช่องของพี่โต ผมไม่ได้ดูช่องพี่โตมานานแล้วนะ อย่าเห็นหน้าเปลี่ยนเอาเอง จะดูเห็นหน้านะ หา กดไปที่วิดีโอ เลื่อนหา กดนี้ ไอ้ตรงนี้ ก็ กดตรงนี้ มันจะมีคลิปเก่าของพี่โตอยู่ ถ้าเราเลื่อนไป มานี่คลิปนี้เลย โอเค เนี่ยช่องของพี่โต เขาจะปิดตรงนี้ไว้เอาไม่ไม่เห็นหน้า ต้องนะกลับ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  นี่ช่องของพี่โตติดตามไว้ อีวิว ที วี กับ ช่องอะไรไม่รู้ จะดูคน อีวิว ที วี ครับ คลิปแรกของผมคือช่องของเบะ วิหน้าโคตรหล่อ ช่องของ อี วี ที วี วิดีโอ กดคลิปเก่าที่สุด เฮ้ย พี่อีวิว พี่อีวิวโคตรสุดยอดเลย โอเค เฮ้ย ก็ไม่โฟกัส ถ่ายช่องแบบ Full Full เอช ดี หน่อยก็ของมันไม่ชัดแป๊บนึงนะไม่เคยถ่ายอะไม่เคยทำยูทูบเบอร์นะ ผมต้องถึงสิบสามปีอะนี่หน้าปกของโปรไฟล์ของพี่โตโอ๊ยโฟกัสนี่รูปโปรไฟล์ถ้าเป็นช่องอันนี้ช่องของผมนะก็จะเป็นช่องของผมตอนนี้อ่ะผมติดตามอยู่นะนี่ติดตามแล้วพี่โตพี่โตอยู่เชียงของนะครับผมมันอยู่ผมเลยผมอยากอยู่เชียงของเหมือนกันครับแต่พี่โตอยู่บ้านลือไม่ใช่อยู่บ้านเดียวกันกับผมก็คอมนี่มันคอมนี่อ่ะมันช้ามันก็มีเกมด้วยดูนี่เลย Minecraft โอ้ยมันมามัวเกม Minecraft ซึ่งมันเล่นนานแล้วอ่ะ Minecraft ในคอมเครื่องเนี้ยเนี่ยเครื่องเนี้ยคอมเครื่องเนี้ยมันไม่ใช้นานแล้วอ่ะปัญหาก็คือคอมช้า บี ซี ดี ด้วยนี่พอผมใส่ไว้ปิดไว้อ๋อดันไม่ได้นี่ก็ต้องกดปุ่มเอาแต่อันนี้มันไม่มีอยู่ไม่ต้องไปยุ่งนี่คอมเก่ามากนี่มันจะมีไอ้นี่เด้งมา จี ที เอ มันโหลดเสร็จยังวะโอ้ยเก่าอยู่ต้องรออีกนานของมันเป็น Windows แปดนะครับผมถ้าใครของถ้าใครเป็น Windows สิบนะจะเล่นลื่นไหลอะแต่ของผมเป็น Windows แปดคอมนี่คีย์บอร์ดไม่ได้ใช้นานด้วยคอมเครื่องเนี้ยพอกดเล่นไปก็กดตรงนี้นี่มันจะเลื่อนให้ ไม่อยากเปิดหน้า เบื่อ กับช่องพี่โตนี่ พี่ผมเห็นนะไอชื่ออีวิวด้วยนะ เฮ้ยมีช่องอะไรอีก ไม่แบบนี้ เอ็ม เจ ที วี ปกติพี่เนงมันจะไม่เปิดหน้า ซี จี จี เปิดหน้าแล้ว พี่เดสกา พี่บอย พี่เต้ พี่พี่นาย นี่ชื่อพี่อะไรไม่รู้มีสองช่อง พี่แชมป์ เฮ้ย โคตรมัว ช่องนี้ผมติดตาม นี่ช่องใหม่ของใครไม่รู้นี่พ่อ อันนี้โต้อะ เป็นพ่อผม นี่พี่เป้นี่มีพี่เป้ด้วย พี่หนิง อ๋อก็พี่ พี่หนิงดู ช่องหายไปเลย ดู หนิงคุงอ่ะ ผู้ชม ดู กดไปที่อันนี้ ดูนะ มึงดู นี่เห็นไหม วิดีโอส่วนตัว ก็มาช่องพี่โตใหม่ก็มาช่องพี่โต ใส่ใส่แมว รอแป๊บ ไป นี่ถ่ายอะไรวะ ตัดต่อด้วย KineMaster ตัดต่อด้วย KineMaster เหรอ ผมไม่แน่ใจใช่ อันนี้ ช่อง ไม่สองช่องเหรอ เกี่ยวกับ ถ่ายตั้ง เข้าร่วมตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดอู้ อุ้ยนานแล้วเนี่ยปีสองพันสิบเจ็ด อีเมล ดูอีเมลส่ง นี่คนดูแปดหมื่นเออ โคตรนาน อุ้ย ถ้าแต่คอยยังไม่มาเลย นี่ภาพโจรนี่ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย พี่ล็อก พี่ล็อกล็อกเกอร์สัตว์ ปิดไป ถ้าใครมีคอมมันจะเล่นได้ แต่ผมจะไม่มีไมค์เพราะผมมีโปรแกรมนี้ นี่เลย โอ บี เอส กล้องมันมันมัววะ นี่ โอ บี เอส Colorgate Boost Minecraft จี ที เอ Sand Soma Driven Soma Deluxe ที่จริงไอ้ Soma Deluxe เนี่ยมันจะไม่มีไอ้ตรง Deluxe นะเขาเข้าให้ดู นี่ Soma รอก่อน รอก่อน นี่กดไอ้ตรงนี้ ไม่ต้องไปกดไอ้ตรงนี้นะ กดไอ้ตรงนี้ มันจะเริ่มเกมเอง เกมเก่า อืม นี่ Adventure อันนี้อะไรไม่รู้ นี่ Option ดู อย่างเก่า นี่มันเกม โหมด mod เกม มี mod เกมด้วยเหรอ ไม่มี mod อ่ะ นี่ นี่คือโซมา ผมสตรีมผมถ่ายคลิปทั้งวัน นี่กดอ่านว่าอะไรไม่รู้ นี่ mod เกมครับผม ผมเคยใช้เหมือนกัน วิธีทำให้ยานอวกาศมาไอ้เหี้ยสัตว์ยิ้มด้วย กดหนึ่งสองสี่โอ๊ยไม่ผิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านี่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 ไอยานนี่เข้ามาเขากดคลิกไป มันคืออะไรไม่รู้ กดไป พอไม่เล่น ถ้าเป็น จี ที เอ Sand นะโอ๊ยอย่าลบอย่าลบ นี่เข้าตรงนี้ นี่ โอเคโกดไม่ได้ครับ นี่ รอก่อน รอก่อนนะ ดูคิดว่ามันจะได้ป่ะอ๊อฟโอ้ผมมาเล่นของมันนะ นี่ จี ที Sand มันเป็นของเถื่อนครับ ไม่ใช่ของแท้ นี่เลย จี ที เอ Sand ผมไม่เคยเห็นเลยนะ นี่ เออ ผมเซฟด้วย ไอสัตว์ลุงตู่ <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว นี่ ซี เจ แว่น แต่ผมยังไม่เล่น ผมเล่นจบแล้ว